ครับสวัสดีครับเพื่อนคอหวยรัฐบาลนะครับผมครับต้อนรับเข้าสู่โค้งสุดท้ายสไตล์พี่น้อยนะครับผม หวยรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะครับสองห้าหกเจ็ดครับ ครับมาดูกันครับว่า โค้งสุดท้ายพี่น้อยได้แบบไหนกันบ้างนะครับผมครับเริ่มกันที่บนเลยนะครับผมบนเด่นมากงวดนี้นะครับผมของพี่น้อยนะครับ ครับเด่นมากให้ ครับ สอง ห้านะครับผมครับสำหรับชุดรองนะครับชุดรองก็จะมีนะครับผม เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับผม ครับ สองสามนะครับผม ครับแล้วก็สองสี่ แล้วก็ เก้าห้านะครับผมและอีกตัวหนึ่งก็คือ เจ็ดห้านะครับ อันนี้คือสองตัวบนนะครับครับสำหรับร้อยนะครับผมร้อยงวดนี้นะครับผม ร้อยนะครับผม ร้อยพี่น้อยให้นะครับผม หนึ่ง สอง สามนะครับผมแล้วก็ห้านะครับผม ครับสำหรับตัวเด่นพี่น้อยนะครับมาจับคู่สามตัวนะครับได้นะครับผม ก็จะเป็น หนึ่ง สอง ห้านะครับผมสองสอง ห้า สาม สอง ห้าแล้วก็ ห้าสองห้านะครับผม ครับ มาดูต่อกันที่ อ่าสรุปล่างนะครับผมเด่นมากของพี่น้อยนะครับงวดนี้นะครับผม ล่างเด่นมากของพี่น้อยตัวแรกนะครับผมก็คือ ครับ สองนะครับผม กับ แปด เจ็ดนะครับ อันนี้คือเด่นมากนะครับสำหรับชุดรองนะครับชุดรองก็จะเป็น ครับหกสามนะครับผม แล้วก็ ห้า เจ็ดนะครับผมแล้วก็ หก สี่ ครับผมและอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือ แปด สี่นะครับ ครับตามนี้เลยนะครับโค้งสุดท้ายสไตล์พี่น้อยนะครับผมครับถูกใจก็จัดขัดใจก็ผ่านนะครับที่แน่ๆฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมชอบผลงานกดติดตามไว้นะครับครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านครับครับสวัสดีครับ